It's a world of laughter, a world of tears. It's a world of hopes and a world of fears. There's so much that we share that it's time we are aware. It's a small world after all.
ยิ้มหวานยิ้มหวาน ไหนตะเบ๊ะทำไงตะเบ๊ะลูก เบ๊ะ
ไปเร็วไปกล้องไปกล้อง
ดูกล้อง กล้องยิ้มหวานใส่กล้อง ยิ้มหวานยิ้มหวานใส่กล้อง ยิ้มหวานใส่กล้อง ยิ้มหวานกล้อง ไม่ออกแฟกไม่มองไม่ออกแฟก กล้อง
ไหนกล้องอยู่ไหนลูก
โปรดไปดูไหมไปดูพี่พี่ไหม ไปดูพี่พี่ไหม
นี่ติดนี่
ไปดูพี่พี่ไหมคะ
ดูปิดไหม ปิดนี่เหรอ
เดี๋ยวแม่พาไปดูพัดลมไหม
จะให้ปิดนี่เหรอ
แม่พาไปดูพัดลมไหมไปดูแม่พาไปดูพัดลมไหมมาแม่ไปปิดนะ แม่ไปปิดนะ แม่ไปปิดแล้ว แม่พาไปปิดพัดลม สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับทำไง ป๋าป๊อปมานี่มาเร็วป๋าป๊อป อันนี้ป๋าป๊อปมาเร็ว มา ป๋าป๊อปมา ป๋าป๊อปมา เดี๋ยวไปเลี้ยงอาหารเด็กก่อนเนาะ
ได้ค่ะ
โอเค
ข้างในข้างหลัง
กดครับ กดครับ ยิ้มหน่อยเร็วยิ้มหน่อยเร็ว น่ารักจังเลย
เก็บเลยนะคะ
ค่ะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ค่ะจัดเสร็จแล้วก็ถ่ายใช่ไหมคะ ค่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วค่ะ
อ่านความ เมตตากรุณา ที่ มา มีคน
ตกใจตกใจเสียงดัง อ๋อเสียงดังเสียงดังถอยมา
ด้วยความการุณ
ไม่เอาเพลงนี้
อะไร ยังว่า อันนี้เพลงจ๋า
ที่
เอ๊ะเอ๊ะ
ในดวงกมล ผลบุญแห่งบุญกุศล ช่วยดลให้กันเจริญ
เอ้าแบตหมด เอ้าแอปเปิลเริ่มออก
ขอบคุณครับ
ขอใจได้ไหม
ไม่ได้ไม่ใช่เวลา
ก็ในนามของตัวแทนเด็กๆนะคะพี่กฤษก็ร้องเพลงขอบคุณไปแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็
เรายังไม่ต้องอยู่หน้าบ้านเลย
ก็ขอให้ แม่เป้ยก็ได้นะคะ พูดอะไรกับเด็กๆสักนิดนึงค่ะ
ก็ จริงวันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่ครอบครัวเรานะคะก็คือ คุณป๊อบเป้ยแล้วก็น้องโปรดนะคะ ได้มาเลี้ยงข้าวกลางวันให้กับเด็กๆเอ้ยข้าวเย็นกับเด็ก ๆนะคะ แล้วก็ได้มามอบสิ่งของร่วมกับบรรดาแฟนคลับที่เป็นแฟนเพจของน้องโปรดนะคะ ก็ ถือโอกาสนี้นะคะ ให้น้องๆขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ก็อะไรอีก
น้ำตาขยายหอย
ครับก็ให้น้องๆมีสุขภาพแข็งแรงนะคะมีความสุขนะครับก็เห็น น้องๆมีความสุขมีรอย มีคนมาให้ก็มีความสุขเช่นกันนะครับ
พูดอะไรไหม
ฮัลโหล
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ข้าวอิ่มนะคะ
ก่อนทานอาหารเด็กๆพนมมือขึ้นค่ะกราบขอบคุณพร้อมกันค่ะ เดี๋ยวเราภาวนาอาหารพร้อมกันนะคะ
ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่า ผู้คนอดอยากมีมากนักหนาสงสารมันดา คนยากคนจนอาหารเย็นวันนี้นะคะมีข้าวผัดกับอะไรไม่แต่
ข้าวผัดอย่างเดียวค่ะ
เดี๋ยวจะเริ่มทานได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับลูกโปรดครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับโปรดจะเอาเพลงอะไรลูก โปรดไม่เอาเพลงเมื่อกี้โปรดชอบเพลงเร็วๆขอบคุณครับโอเคครับลูก ขอบคุณครับ
เป็น กรอบค่ะ เราเดี๋ยวเราถ่ายรูป
ไปถ่ายตรง
กินข้าวกินข้าวนะคะไม่คุยกันแล้วนะคะพลอยไม่น้องไม่เค็มเลย
ไหนคะ แครอทลูก อะไรนะคะ อ้าวอันนี้ก็จืดของสไปไม่ได้ใส่น้ำปลาพริกของสไปไม่ได้ใส่น้ำปลาพริก
ก็ไม่ได้ยิน
ของพี่กีใส่น้ำปลาพริก ของจ๋าก็ใส่ไหมไม่ได้ใส่
เห็นกล้องทำไงเห็นกล้องทำไงลูกเวลาแม่สอนแล้วยิ้มทำไงเห็นกล้องทำไง
จ๋าอ๋อน้องจ๋าก็ใส่นิดหน่อย
ยิ้มสิลูกยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานกันลูก ยิ้มหวาน นี่ให้กล้องนี่ ยิ้มหวานกัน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 ยิ้มหวานยิ้มหวานจังเลยโอ้โห
แม่ครัวจะเป็นคน ก็คือร่วมกับคุณครูกับพยาบาล ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ ให้ทาน คือเรา อะไรอร่อย ทานได้หมด ข้าวเหนียวทานได้หมด
โอ้นี่ไง โอ้ รักเลยแบบ
ถ้าอย่างอื่นเนี่ยเราเลือกได้เขาบอกได้ให้เขาเลือกแต่บางคนที่พูดไม่ได้
จุ๊บ
ปักจูปักจูครับ ไม่เอาแล้วเหรอ
ทำไมน่ารักจังเลย
ขอบคุณครับยิ้มหวานกันยิ้มหวานกัน กล้องกล้องนี่แหละยิ้มหวานกันครับยิ้มหวาน
ยิ้มหวานเลย
ยิ้มหวานครับ ยิ้ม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 หวานครับ ชื่อน้องโปรดครับ
น้องโปรดยิ้มหน่อยได้ไหม
หมุนหมุนหมุนยิ้มหวานกันยิ้มหวานกันครับ ยิ้มหวานกันแล้วหมุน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 ฟังกันยิ้มหวานกันหนุ่ม ยิ้มหวานครับ ปักจูก่อนนะปักจู อ่ะหมุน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 เปิดแล้วนี่ไงลูกเปิดแล้วครับ ครับหมุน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  หมุนหมุนหมุนพี่ทำเก่งจังเลย
แล้วพาไปปิดพัดลมมาไหม
ยิ้มมาเร็วยิ้มหวานกันครับ ยิ้มหวานกันแล้ว
ยิ้มหวานทำไง
ยิ้มหวานกัน ยิ้มหวานกันครับ
หนึ่งสองโอ้ น่ารักเลย เช็คก่อนเร็ว
ขอบคุณครับ
เพราะว่าวันนี้มันเป็นข้าว
อุ้ย
กับราด
ไม่ใช่
น่ารัก
ที่กินไม่อิ่มก็เติมได้
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
ร้อน
เดือน เล็ก
ยิ้มหวานกันยิ้มหวานกันครับ ยิ้มหวานกันครับ
พอกินไม่ได้ใช่ไหมเปลี่ยนไหม เปลี่ยนใช่ไหม
ไปอยู่ในห้องแอร์ไหม ไปอยู่ในห้องแอร์เนาะ บ๊ายบาย วันนี้โปรดมาทำบุญนะคะมาเลี้ยงข้าวพี่ๆครับ บ๊ายบายจุ๊บ จุ๊บยิ้มหวาน ปักจุ๊บ ปักจุ๊บ ปักจุ๊บเลย นี่อะไร อะไร กล้อง นี่ใคร นี่ใคร ปด แล้วนี่ใคร นี่เหรอ ป๊อปอยู่ไหน ป๊อปอยู่ไหน
หาดูนะหาดูนะครับ
ป๊อปอยู่ไหน
ใครใครครับเรียก
ไปสั่งนะไปสั่งนะไป ขอบคุณนะคะ ถือไม้ไว้นะ
ไม่ต้องแกะ
พี่เมย์ร่วมด้วยค่ะ
โอเคครับ
ค่ะพี่เป้ยป๊อปขอที่พาน้องโปรดมาทำบุญที่นี่ ค่ะเป็นไงคะ
ก็จริงๆจริงๆที่นี่เป็นที่ที่เป้ยเค มาก่อนนะคะแล้วก็มาเป็นประจำก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากกลับมาพร้อมน้องโปรดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คุณป๊อบด้วยก็ชวนมา
ขวบ 6 เดือนขวบครึ่ง
ค่ะ
ขวบครึ่ง วิ่งนะคะไม่ค่อยเดิน เสื้อข้างในดีๆสิ
ทำไมรองเท้า
ไม่เป็นไรหรอกลูกไม่เป็นไรหรอกครับ
สวยสวยรองเท้าสวย
ไม่เป็นไรหรอกลูก
เล่นกล้องหน่อยเล่นกล้องหน่อยเล่นกล้องหน่อยโปรด
ไม่เอาครับ
โปรดเล่นกล้องหน่อยกล้อง
ยิ้มหวาน
ฮัลโหล
ยิ้มหวานก่อนแล้ว
ยิ้มหวานหน่อย
นี่ดูพี่เขาถ่ายรูปนี่ดูพี่นี่นี่หนู
พี่เดินพี่
เช็ดเช็ด เช็ดให้แล้ว
เล่นเลยอ่ะ ไหน อะไรอะไรเลอะอะไรเลอะอะไรเลอะ
ผ้าเช็ดอ่ะ
ไม่ชอบของเลอะ ไม่ชอบมือเลอะไม่ชอบอะไรเลอะ
ใช่ใช่เห็นคลิปที่แบบน้อง
ใช่เขาไม่ชอบเขาไม่ชอบอะไรสกปรก โปรด
ใครมา
โปรดใครมาใครมา โปรดใครมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครมาไม่สนโปรดทำหน้าชินจัง โปรด คนบ้านเดียวกันทำไง
ใครมาสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณยายด้วย
เหมือนมีดาวมาเต็มเลย
สวัสดีครับคุณยาย
ของน้องโปรด นักเลงปะ นักเลงปะ เรียนมายังไงเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่นิกพี่แม็กซ์สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
ทุกครับก่อนครับ
สวัสดีครับ
ครับทำไงทุกครับ
ทำไงกันทำไงกัน
ชอบดาว
ไปถ่ายรูป
มาถ่ายรูปเลย
ถ่ายรูปกับพี่ก่อน
นี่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  ครับ
ครับปวดครับ
ครับ
ปวดปวด
นี่นี่
ครับสนใจไม่สนใจสนใจของเล่นละ
ไหนดูดิดู นี่นี่นี่ หนึ่งสองยิ้มยิ้ม
เอาไฟไปไหมลูก คืนแล้ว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 
คุณยายก่อนคุณยาย
นี่ไงสามสองอันเร็ว ขออันหนึ่งขออันหนึ่งเร็ว
ขอได้ป่ะพี่
ขอได้ไหมขอได้ไหมเร็วขออันหนึ่งขออันหนึ่ง
ถือไปถือไปแบ่งพี่ด้วย แบ่งน้อง
ไว้ไว้ไว้อันนั้น
น้องตัวใหญ่
อันนั้นมันไม่อันนั้นมันกระพริบมัน อันไหนเอาอีก
ไหนไหนแบ่งด้วยแบ่งน้องด้วยแบ่งน้องด้วยครับ
แบ่งน้องแล้ว
แบ่งน้องด้วย
ขอตังค์ก่อนขอตังค์ก่อน
สวัสดีครับก่อนขั้นแรกต้องสวัสดีครับก่อนไป
ปูมาเหรอ
สวัสดีครับก่อนเด็กสวัสดีครับก่อน
เล่นกับเพื่อนๆได้เร็วเล่นกับเพื่อนๆเร็ว
โ
โปรดครับนี่แม่เล่นกับน้องแล้วนะ
คุณยายมา
อายุเท่าไหร่แล้วครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
หมุนหมุน
โอ้ยเป็นน้องโปรด
ทำไงทำไงปู่ทำไงปู่ถ่ายรูปทำไง
เดือนนึงมาหาหน่อยสิ
ยิ้มหวานหน่อย
โปรด
ปากจูทำไง โอ้ปากจูทำงั้นเลยเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยปากจู
ลงมาเดินนะลูกมาพอแล้วครับ
งั้นเหรอ
มาเดินกับเพื่อนเพื่อนนะ
มาให้ก่อนหน่อยเร็ว
มาเดินกับเพื่อนเพื่อนครับ
ทำปากจูโอ้ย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 
ชื่อหลุยครับ
เล่นบอลแล้ว
ปากจู
โปรดมาเร็วโปรด
ปากจู
ทำไมมันจูด้านนี้ล่ะลูก
โปรดครับ
ขอหอมจากหน่อยเด้ เจอโปรดเป็นหลานใคร หลานใครนะ ไม่รู้แล้ว หลานคุณปู่เลย
ไปเติมน้ำมันดีกว่าเติมน้ำมันป่ะ
โปรดมาเร็วโปรดมาเร็ว
อันนี้นี่มานี่
มาเร็วมาเร็ว
มานี่เพื่อนแล้วนี่
มาเล่นกับเพื่อนเร็ว
ปากหมูปากจูปากจู
ร้านคุณปู่ร้านคุณปู่อะไร ร้านคุณปู่เลย
เอา
นิ่งนิ่ง
เอาเปล่า
ทุกครับก่อนทุกสวัสดีครับ
อัศดินเอาไหมครับ อ่ะเอาไหนเอามาเอาลงมา
มากไหมคะ
โปรด
ครับ ยกขึ้นครับ
โปรดครับยิ้มหวาน
ไหน
โปรดยิ้มหวาน
เอาอันนี้ด้วยปะ
โปรดโปรดก้มก้มยิ้มหวาน
เลยมันนี่เรา
ครับครับเดือนทำไมอ่ะ ไม่เอา
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
เขาเป็นผู้ชายเขาออกสีน้ำเงิน
โปรดหันมาลูก
กดไม่ได้หรอทำไงดีอ่ะ
ลูกบอก
ทำไงดี
บอกที่ลูกบอกสิ
นี่ โอเคขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะออกอากาศวันไหนบอกด้วยนะ พรุ่งนี้เหรอคะพรุ่งนี้
ยิ้มหวาน
โอเคโอเค
โปรดยิ้มหวานลูกยิ้มหวาน
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
พี่สาวสวย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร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 นี่นี่ดูหลุยดูหลุย
ทำไมอ่ะ
หลุยเอาของไปเล่นแล้วนะ
นี่นี่ไม่ร้องไม่ร้องครับ
หลุยมาเล่นด้วยกันเร็วเร็วมาแบ่งหลุยเล่น
โอ้เก่งจังเลยเนี่ยน้อง
หลุยดูหลุยเก่งมากเลย
พี่โปรด
ร้องทำไมร้องทำไม
ร้องทำไม
ไม่ร้องไม่ร้อง
ร้องทำไมครับร้องทำไมร้องทำไม
อ่ะมีน้ำไหมมีน้ำไหมมีน้ำไหม
กินน้ำไปกินน้ำ
ไม่อ่ะไม่ร้องไม่ร้องไหนไหนไหนเอ๊ะคนบ้านเดียวกันเปิดตรงไหนนะ คนบ้านเดียวกันล่ะเตรียมตัวเต้นแล้วนะ
เต้นแล้ว
คนบ้านเดียวกันไหน คนบ้านเดียวกันใครมีเพลงคนบ้านเดียวกันมั่ง
บอบ
บออีหยังแน่ บออีหยัง
บออะไรลูก
ไหนบอ
ร้อน คนนี้เก่งจังเลย
เนี่ยเก่งจังเลยเนี่ยเก่งจังเลยโปรด
ไป
พี่ไม่แกล้งพี่ไม่แกล้ง
ไปเลย ไปเดินไป
ยิ้มหวานยังลูกยิ้มหวาน
มาแล้วนะ
อ้าว เต้นแล้ว ใช่ไหมลูก ยกมือขึ้นเลย คนตา
เต้นเปล่าเต้นเปล่า งงแงไม่ได้นอน ดูมาเร็วมาถ่ายรูปกันเร็ว
1 2โอเคค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปหมู่ด้วยกันนะคะถ่ายรูปหมู่ด้วยกันเนาะ
ยิ้มหวานกันแล้ว โปรดยิ้มหวานแล้ว
เร็วมาเร็ว
โปรดงงอยู่
โปรด
มาเช็ดหน่อย
มาเร็วเอวาหลุยครับหลุยมาเร็วหลุยลูก
เช็ดน้ำตาหน่อยครับดูไอเพื่อนๆ
หลุยมาเร็วอ่ะแบ่งให้หลุยแบ่งให้หลุย
เอาไหนครับปวดแล้วนี่
ให้หลุยหลุยอยากได้สีน้ำเงินด้วยครับหลุยมาอยู่ด้วยกันนะระวังจิ้มตาลูก
มา
มาด้วยกันอ่ะอันนี้เอาไหม อันนี้เอาไหม มาถ่ายรูป ถ่ายรูปชีสอ่ะอันนี้ไม่เป็นไรครับตกแล้ว มาหลุยมา หลุยครับหลุยครับ
อ่ะยิ้ม
ขอกอดหน่อย
พี่เขาถ่ายให้
เลี้ยงหน้ากันก็ได้นะคะเลี้ยงหน้ากัน เอ้า เอ้า ถ่ายกล้องไหนได้บ้าง กล้องไหนได้บ้าง
กล้องนี้ได้
คุณแม่จับเอวา
อันนี้เป็นเมนหลักนะคะ
อ่า
มีเด็กโตอยู่ข้างหลังน่ะเด็กโต
มาเร็วมาเร็วมาเร็วลูกมาเร็ว ลูกครับ
ถ่ายรูปครับ เรียนอยู่นี่เรียนอยู่นี่ครับนี่หนูถ่ายรูปครับนี่ไงพี่เขาถ่ายรูปให้
หันหน้าทางนี้เลยค่ะ
เรียนอยู่นี่เรียนอยู่นี่ครับถ่ายรูป เรียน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 เรียกเรียนทำไมครับนี่ไง ใช่เขาตื่นตั้งแต่เที่ยงแล้วค่ะ
จะถ่ายรูปหมู่ทั้งหมดทุกคนอ่ะ
น้องโปรด
ปวดครับยิ้มหวานกัน ยิ้มหวานกันครับ ยิ้มหวานครับครับยิ้มหวานกันเนี่ยมีดัดฟันนะ ดัดฟันยิ้มหวานกันยิ้มหวานกัน
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มหวานกันครับยิ้มหวานกันครับยิ้มหวานกันยิ้มหวานกันครับยิ้มหวานนะ ยิ้มหวานนั่นไงเก่งจังเลยค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
ไป
เดี๋ยวใครจะถ่ายรูปอะไรอีกไหม
ถ่ายไหม
มาไหม
ถ่ายรูปอะไรได้ งานก่อน มีการเอียงด้วยนะ
ยิ้มใหม่ยิ้มใหม่
ยิ้มใหม่ยิ้มใหม่
หวานยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานครับ เอ๊ปักจูปักจูปักจู มองข้างบนมองข้างบนลูก
โปรดโปรด
ครับหล่นอันนี้ปักจูปักจู
โปรดครับ โปรด
เอาตัวไหนเอาตัวไหนครับ
อยากให้เห็นละมุนนิดนึง
เอาตัวไหนตัวไหนครับเฮ้ย เต้นเต้น
ไม่ให้ถือ โปรด
อ่ะอันนี้ลูกอ่ะ
โปรด
กดครับจับจับกัน จับกันแล้ว
โปรด
จูปักจูปักจู ปักจูปักจูปักจู
โปรด
เอาทางไหนเอาทางไหนครับ เออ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 
เต้นแล้วระวังหล่นนะ
เออ เออ ดูก่อนว่าจะเต้นได้ไหมเหรอลูก
เปิด
อันนี้หมานกันครับยิ้มหวานกันอีกทีแล้วจบแล้วแล้ว
เออฉีดฉีดเหรอฉีดฉีดเหรอ
ฉีดฉีดเหมือนยาตัด
เอาทำไมแม่ไม่ได้กดสักที
ยาตัดฉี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 ดครับ
ไหนฉีดฉีดทำไงครับ
ฉีดฉีดลูกยาตัดที่ท่าแล้ว
ฉีดฉีดทำไงครับ
ขยับเข่าแล้วครับ
ไหน
ขอบคุณครับยัง
ปักจูกัน
โปรดขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับทุกคนเร็ว
ขอบคุณ
ขอบคุณครับทำไงครับ
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ไหนไหนขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเอาสำรวจของสำรวจของ
เอานั่ง
นั่งเหรอลูกนั่งเลยนั่งเลย
ไม่เอาตรงนี้ค่ะลูกเอา มองไม่เห็น
หยอดแล้ว ตัง
จะเอาอะสิ
ตัง ตัง
หยอดแล้วให้แล้วให้แล้ว
ตังตัง
เอาตังมาใส่อีกขอแม่ขอแม่
อาโปรด
นี่ไงลูกนี่เอาที่คุณย่า
ตังตัง
ขอตัง
ขอตัง
ตังขอแม่ขอแม่
เอาที่คุณย่าใส่ เอาทำไงก่อนนะขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอด้วย
ขอพูดก่อน ขอ ไหน ชวนยายบ้านยายไปทำบุญนี่ยายมาด้วย ยายมาหายายมาหา
ใส่แล้วตู้นี้นะตังใส่ไหนลูก ตังใส่ตู้นี้ตังใส่ตู้นี้ครับ ตังใส่แล้ว นี่หยอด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 
โอ้ยอันนี้แบบ
เออใส่นี่
นั่นน่ะ หยอดไปเลย ครับ
โอ้ยเก่งเก่งมาก
นี่ให้เพื่อนด้วย
ยังไม่ตัวใหญ่
แต่น้องโปรดครับ
นี่ยายให้ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อน
นะไม่หวัดดียายเลย
เอาไป
ใส่ผิดด้านเลยพี่
ยายเรียกยายก่อน
นี่ใส่นี่
ได้สำเร็จไหมปุ้ย
ครับ
ส่งให้ย่าด้วยนะ
จ้า
ครับหน่อยครับ
โอเค อุ้ยพี่ป๊อปมุมนี้หน้าเรียวอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
ไหน
ช่วยให้เราแบบว่าแก้เหงา แล้วเขาเป็นแบบ หน้าเรียว
โอ้ยชน
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
วันนี้ดวงไม่ดีนะลูก
ไหนไหนมาประเด็นดูดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนิดหน่อยนิดหน่อยไม่เจ็บ
เจ็บตลอดเลยวันนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจ็บ
บอกถ่ายแค่สองคนได้ไง
พี่จีพี่โอ้
ยิ้มหวาน
1 2 3
เยี่ยมมาก
โอ้ยิ้มหวานมาก
ยิ้มหวาน
ปากจูแล้วลูกกล้องนี้นะคะหนึ่ง
ปากจู อ่ะเพราะเราหอมเลยหอมเลยหนึ่งสองสาม
พี่หวานว่างก็ไปกันนะคะ
ยิ้มหวานด้วย
ค้าง
ได้เนาะ ขอบคุณครับ ได้เลยค่ะ
พี่ก็อยากถ่ายด้วย ถ่ายได้ไหมคะโอเคได้ค่ะ
เดี๋ยวเลย จะเอ๊ะ
สวัสดีครับก่อนเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปลูกขอบคุณครับสวัสดีครับนะสวัสดีครับฟังก่อนสวัสดีครับก่อน
ขอกอดทีนึง
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายทุกคนก่อน จะไปอย่างเดียวนะครับโอเคโอเค ไปอย่างเดียวแล้วโอเคครับโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
เก่งมาก ลูกยังไม่ได้แปรงฟันเลย แม่นี่เอาโปรดกลับบ้านนี้เลยเหรอคะ พี่เดือนคืนนี้พี่เดือนนอนกับโปรดก่อนนะคะ
โปรดยิ้มหวาน โปรดครับยิ้มหวานบ๊ายบาย
พี่เดือนแปรงฟันให้โปรดด้วยนะยังไม่ได้แปรงเลย
บ๊ายบาย บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย สวัสดีครับหรือยังโปรดสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน ขอบคุณครับหรือยังสวัสดีครับหรือยังลูก
ครับพี่ปุ้ยก่อน
ครับก่อน
หมุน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  โปรดเดี๋ยวแม่กลับไปนะเดี๋ยวแม่กลับไปนะ เดี๋ยวแม่ไปงานนะ
เดี๋ยวเรามานี่อะไรมานี่มา
เดี๋ยวแม่ไปงาน
ไอ้ฟังนี่ยัดกันมา
ลูก
หมดแล้วหมดแล้ว
แม่อยู่นี่
แม่มาแม่มา งั้นไปบ้านนี้ก่อนนะ
ไปบ้านเรา11ก่อนได้ไหมคะ
มันจะ
หมดแล้วดูดิ
เขาง่วงนอนแล้วเนี่ย เอาไป หาเดือนไปหาเดือน
มา มาหาเป้ยมาหาเป้ย มาหา
น่ะก็ควรนะคะแม่ก็ควรนะคะ
ใครแอบไปหาพี่นายจ๊ะ
ฮะ
แม่ตามไป
แม่ตาม